สวัสดีครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ เราได้ทำเกม Jigsaw Puzzle นะครับ ซึ่งในเกมนี้นะครับก็เราจะสร้างแค่ภาพเดียวนะครับในการสาธิตนะครับ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาทำต่อโดยการสร้างเป็น level นะครับ ให้มีหลาย ๆ ภาพนะครับ เพื่อความสนุกสนานในการเล่นเกมนั่นเอง จะมีวิธีการทำอย่างไรนะครับ เราก็จะมาลุยกันต่อเลยนะครับ เปิดงานเก่าของเราขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับให้ทำการดับเบิลคลิกภาพเดิมของเราเข้ามานะครับ ทีนี้ในภาพนี้นะครับเราก็ทำการเพิ่มภาพที่เราต้องการจะใช้นะครับ เราจะทำกี่ level เราก็ไปนำภาพเข้ามาทั้งหมดเลยนะครับ ในที่นี้ก็จะคลิกขวา import frame from file นะครับ จะสาธิตสัก 5 ภาพก็แล้วกันนะครับ เมื่อได้ภาพเข้ามาแล้วนะครับ ให้ไปที่ speed ตรงนี้นะครับ เปลี่ยน speed จากเลข 5 ให้เป็นเลข 0 นะครับ ทีนี้ในภาพแรกนี้จะขอ delete ทิ้งก่อนนะครับก็จะเป็นการใช้ภาพใหม่ทั้งหมดเลยทั้งหมด 5 ภาพนั่นเองนะครับ ทีนี้เมื่อเราได้มาแล้วนะครับ ทุกภาพเราจะต้องทำการ set origin นะครับ ให้เป็น top left ทั้งหมดนะครับ วิธีการก็คือคลิกที่ภาพแรกก่อนนะครับ จากนั้นนะครับ คลิกขวานะครับ คลิก origin ตรงนี้ก่อนแล้วก็มาคลิกขวาตรงนี้นะครับ แล้วมาที่ quick assign นะครับ แล้วก็เลือก top left นะครับ จะเห็นว่าตรงนี้ก็จะเป็น 0 0 นะครับ ทีนี้อีก 4 ภาพที่เหลือทำไงนะครับ คลิกขวาตรงนี้เลยก็ได้ แล้วมาที่ apply on animation นะครับ ให้มันมีผลกับทุกภาพนะครับ กดปุ่ม yes นะครับ ทีนี้ถ้าเราคลิกลงไปตรงนี้สังเกตตรงนี้ก็จะเป็น 0 0 เห็นไหมครับนะตรงนี้ 0 0 หมดทุกภาพเลยนะครับ ทีนี้เมื่อกำหนดเป็น 0 0 ทุกภาพแล้วนะครับ ให้ทำการนะครับเพิ่มจุดนะครับ origin ขึ้นมาอีก 1 จุดนะครับ คลิกบวกตรงนี้นะครับก็จะเป็น image point 1 นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะมาอยู่ตรงกลางนะครับ คลิกลงไปภาพนี้ก็กดบวกนะครับ ภาพนี้ก็เหมือนกันกดบวก กดบวกนะครับ ภาพสุดท้ายก็กดบวกนะครับ เพื่อให้เวลามัน spawn particle นั้นนะครับ ให้มันมา spawn ตรงจุดตรงกลางตรงนี้นั่นเองนะครับ เมื่อเรากำหนดภาพเรียบร้อยนะครับ ก็ปิดลงไปได้เลยนะครับเราก็จะได้ภาพลักษณะนี้ขึ้นมา จากนั้นนะครับให้ทำการเปิด Event Sheet ขึ้นมานะครับ เปิด Event Sheet ขึ้นมา แล้วก็มาเขียนคำสั่งกันนะครับ โดยการคลิกขวา Add Global Variable นะครับ เพิ่มตัวแปรที่ชื่อว่า level นะครับ กดปุ่มโอเคนะครับ เสร็จแล้วมาที่ add action ตรงนี้นะครับ คลิกที่ add action ไปที่ pick นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป เสร็จแล้วทำการ set frame นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป ลบศูนย์ออกนะครับ และพิมพ์ชื่อตัวแปร level เข้าไปแทนนะครับ เลือก level จากนั้นคลิกที่ปุ่ม done และให้ทำการย้ายนะครับ โดยการคลิกเมาส์แช่ไว้ที่คำสั่งนี้ แล้วก็ย้ายมาไว้ตรงนี้นะครับ ก่อนที่จะ wait นะครับ ให้โชว์ภาพนี้ก่อนนะครับ ทีนี้มาที่คำสั่งครับด้านล่างนะครับเลื่อนลงมาคำสั่งบรรทัดที่ 8 นะครับ เมื่อทำการนะครับ เล่นภาพจนครบต่อภาพได้แล้วนะครับ เราก็ add action ขึ้นมา ไปที่ system นะครับทำการ wait นะครับ รอ ในที่นี้จะใช้เวลารอสัก 3 วินาที พิมพ์เลข 3 ลงไป คลิกที่ปุ่ม done นะครับ เมื่อรอเสร็จนะครับ เราก็ add action ไปที่ system นะครับทำการ restart layout ขึ้นมานะครับดับเบิลคลิกที่ restart layout จากนั้น add action ขึ้นมานะครับ ไปที่ system นะครับ ให้ทำการเพิ่มตัวแปร level นะครับ โดยการคลิกที่คำสั่ง add to นะครับ add to ให้ตัวแปร level นั้นเพิ่มค่าทีละ1นะครับ เพื่อจะไปเล่นภาพถัดไปนั่นเอง จากนั้น add action ขึ้นมาอีก ไปที่ system นะครับ แล้วก็ทำการ set value ให้ตัวแปรที่ชื่อว่า num นะครับ มีค่าเท่ากับ 0 คลิกที่ปุ่ม done เพราะว่าเมื่อเราเล่นจบครั้งสุดท้ายแล้ว num จะมีค่าเท่ากับ 12 นะครับ พอเราจะเล่นใหม่เราก็ต้องเซตให้มีค่าเท่ากับ 0 นั่นเองนะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการครบทั้งหมดแล้วเราต้องการให้มีการโชว์ว่าคุณเล่นเสร็จแล้ว you win อะไรพวกนี้เราก็สามารถมาทำเพิ่มได้นะครับโดยมาที่ Layer นะครับ จากนั้นก็กดบวกขึ้นมานะครับทำการ rename นะครับ ตั้งชื่อว่า win เสร็จแล้วเราก็สร้างภาพขึ้นมาภาพหนึ่งนะครับ โดยการคลิกขวา insert new object นะครับ แล้วก็ไปเลือก sprite นะครับตั้งชื่อว่า win กดปุ่ม insert นะครับ แล้วก็คลิกลงไป จากนั้นเราก็ไปโหลดภาพนะครับ you win เข้ามานะครับ แล้วก็ย้ายมาไว้นะครับ ให้มันตรงนี้นะครับ ไปที่ view snap to grid ก็ได้นะครับ มันก็จะบังพอดีนะครับ you win นะฮะ แล้วก็คลิกขวา insert new object ไปสร้างปุ่มขึ้นมานะครับชื่อว่า restart นะครับ bt restart จากนั้นคลิกที่ปุ่ม insert นะครับ แล้วก็ไปโหลดภาพปุ่มเข้ามานะครับเอาไว้ตรงนี้นะครับ ทีนี้นะครับ คลิกขวา insert new object ไปเลือก touch เข้ามานะครับ กดปุ่ม insert โอเคนะครับ จากนั้นเวลาเราทำงานนะครับ เวลาเราจะทำงานให้นะครับนำเครื่องหมายถูกตรงนี้ออกนะครับ เพื่อให้เรามองเห็นข้างล่างนะครับ แต่เวลาเราจะแก้ไขแล้วก็คลิกเครื่องหมายถูกนะครับ เวลาเราทำงานเราก็เอาเครื่องหมายถูกออกนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับเราก็มาเพิ่มคำสั่งอีกนิดนึงนะครับ มาที่ on start of layout นะครับ เราจะทำการซ่อน layer นี้ไว้ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ add action ขึ้นมา ไปที่ system นะครับ แล้วก็ไปที่ set layer visible นะครับ ดับเบิลคลิกขึ้นมา ลบศูนย์ออกพิมพ์เครื่องหมาย double quote ขึ้นมานะครับ แล้วก็พิมพ์ win นะครับ ดับเบิลคลิกที่ win ตรงนี้ก็ให้เปลี่ยนเป็น invisible คลิกที่ปุ่ม done จากนั้นนะครับ เราก็ย้ายนะครับตรงนี้มาไว้ตรงนี้เลยนะครับไม่ให้โชว์ยังไม่ให้เห็นนะครับ ตอนที่เปิดขึ้นมาครั้งแรก ทีนี้แล้วมันจะเห็นตอนไหนนะครับเราก็มาเปลี่ยนคำสั่งเพิ่มตรงนี้นะครับ add event ไปที่ system นะครับ compare variable นะครับ ถ้า level นะครับ มีทั้งหมดเท่ากับจำนวนภาพของเราก็คือมีทั้งหมด 5 ภาพนะครับ 5 level คลิกที่ปุ่ม done เราก็ add action ขึ้นมา ไปที่ system นะครับทำการ set layer visible นะครับ พิมพ์ double quote ลงไปแล้วก็เลือก win นะครับ ให้ win นั้นทำการ visible นะครับ โชว์ภาพออกมานั่นเอง จากนั้น add event นะครับ ถ้า touch นะครับ on touch object click to choose นะครับ ถ้าไปทัชที่ปุ่ม bt restart นะครับ เราก็นะเอาพวกนี้มาเลยนะครับ อย่างนี้นะครับ หรือจะทำใหม่เลยก็ได้นะครับ ก็ add action ก็ได้ system อย่างนี้ก็ได้นะครับ restart layout นะครับ เสร็จแล้วก็ add action system นะครับ set value นะครับ ให้ level เป็น 0 นะครับ add action system set value นะครับ ให้นำเป็น 0 นั่นเองนะครับ ทีนี้เมื่อเราเพิ่มคำสั่งต่างๆ แบบนี้ เราจะมารันทดสอบโปรแกรมกันนะครับ run layout ขึ้นมา จากนั้นนะครับใน level 1นะครับเราก็ลากมานะครับ ตามตำแหน่งที่เราเล่นได้เลยนะครับในที่นี้ใส่ตัวเลขนะครับ เพื่อให้เร็วในการสาธิตนั่นเองนะครับ จะได้วางได้เร็วๆนั่นเองนะครับ เมื่อเสร็จ level 1นะครับเราก็จะเห็น particle ปรากฏตรงกลางพร้อมกับ ไป loop ภาพที่2มานะครับพอภาพที่2นะครับเราก็เล่นต่อนะครับ ผ่านด่านที่2นะครับทีนี้เราก็ไปเล่นด่านที่3ด่านที่3นะครับ ตอนนี้เราจะเล่นได้เร็วเพราะว่านะครับเราใส่ตัวเลขไว้นะครับเพื่อประกอบการ สาธิตทำให้ดูนะครับ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ ต่อไปด่านที่4นะครับ แล้วก็ด่านสุดท้ายด่านที่5นะครับ เราจะมาดูกันว่าถ้าครบนะครับ5ด่านแล้วนะครับ จะมันแสดงยังไงนะครับขึ้นมานะครับ มาดูกันนะครับ 7ด่านสุดท้ายนะครับพอเราต่อเสร็จ ก็จะปรากฏ you win ขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับเสร็จแล้วถ้าเราต้องการจะเริ่มเล่นใหม่เราก็แตะไปที่ปุ่มนี้นะครับก็จะเป็นการเริ่มภาพที่1หรือว่า level 1นั่นเองนะครับนี่คือนะครับวิธีการนะครับ ทำเกมให้มี level นะครับทำเกม Jigsaw ของเราให้มี level หรือว่าการทำเล่นในหลายภาพนั่นเองนะครับไปลองฝึกทำกันดูเลยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ